สวัสดีครับ เจอกับผมพี่สิงห์บอลเต็งครับ จากช่องทาง TikTok แล้วก็ฝ่ายอีกหนึ่งช่องทางครับ ทาง YouTube นะครับนะ สิงห์บอลเต็งนะครับ วันนี้ครับเรามีทั้งหมวกและก็เสื้อสโมสรที่ท่านชอบนะครับ มาแจกเพียงท่านเข้ามาสมัครเป็นสมาชิก เป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ แถมเสื้อไปเลย แจกเสื้อไปเลยทีมสโมสรต่างๆ ทีมสโมสรที่ท่านรัก ให้ท่านไปเลยฟรีๆ1ชุดนะครับ1ชุดหมายถึงเสื้อกับกางเกงเลยนะครับ มาดูกันครับสำหรับเมื่อคืน เซ็งเป็ดเหมือนกันเสมอนะครับสเปอร์ 3-3 แล้วเชลซีก็เสมอ 2-2 นะครับ แต่ผมลืมต้องประโทษครับประธานอภัยพี่ๆน้องๆลืมให้ทางแมนซี่ไป เซ็งเลย นะครับแต่ตัวเองเอาไปนะครับโอ้ 6-0 นะครับอ่ะไม่เป็นไรครับเมื่อคืนมันพลาดไปแล้ว นะครับเมื่อคืนมันผ่านไปแล้วเอาใหม่วันนี้นะครับมีหลายคู่วันอาทิตย์ที่19มีนาคมนี้นะครับวันนี้เนี่ยครับวันนี้เนี่ยวันอาทิตย์ที่19นี่แหละบอลเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ FA ครับ บุนเดสลีกาเกาโชซีเรียอิตาลีลาลิก้าสเปนเยอะมากสำหรับวันนี้นี่ครับข้างหลังผมบาร์เซโลนาเจอเรอัลมาดริดอาร์เซนอลเจอคริสตัลพาเลซแมนยูครับก็มาวันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ผมให้ไป2คู่เต็งๆนะครับมาดูกันครับว่ามีคู่ไหนกันบ้าง คู่แรกครับนี่เลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนยูผีแดงของเรานะครับในศึก FA ครับนะครับเจอกับทางด้านฟูแล่มนะครับเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มวันนี้แรชฟอร์ดยิงแน่ๆในบ้านตัวเองนะครับ 5 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับสำหรับวันนี้ฟันธงไปทางแมนยูครับผม อีกหนึ่งคู่ที่ผมนำมาให้ทุกท่านนะครับอีกหนึ่งคู่ คู่นี้เลยครับอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซอาร์เซนอลจ่าฝูงครับนะมี66แต้มเจอกับทางด้านคริสตัลพาเลซอันดับที่12ของตารางมีอยู่แค่27แต้ม5นัดหลังที่เคยเจอกันมาสำหรับอาร์เซนอลกับทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับอาร์เซนอลชนะ3ครับ เสมอ1แพ้1วันนี้เล่นในบ้านผมการันตีผมฟันธงเลยวันนี้ใส่เต็มเหนียวนะครับทางอาร์เซนอลนะครับ2คู่ผมให้ไปแล้วนะครับวันนี้แมนยูกับอาร์เซนอล นะครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับฝากช่องทางอีกครั้งนะครับ TikTok กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันนะครับพี่สิงห์บอลเต็ง YouTube Channel ครับสิงห์บอลเต็งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับนะไว้เจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเรามาลุ้นกันว่าแมนยูจะชนะเท่าไหร่นะครับอาร์เซนอลจะชนะเท่าไหร่ 3 ทุ่ม เชียร์อาร์เซนอล 5 ทุ่มครึ่งเชียร์แมนยูสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ